แคปชั่นล่าสุด โอบโอบนิธิ อ่านจบซูดปากสื่อถึงใครหรือเปล่า ยังคงเป็นที่จับตามองของเหล่าแฟนๆ หลังมีคำใบ้ คู่รักเสียงดีเลิกเงียบ และคนชี้เป้าเป็นคู่ของ โอบโอบนิธิและมะปรางอลิสาและก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก หนุ่มโอบได้ออกมาโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นให้กำลังใจตัวเอง มีเพื่อนๆในวงการและแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังโพสต์สตอรี่เพลงเศร้า แต่ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมายืนยันข่าวแต่อย่างใด โดยก่อนหน้านี้โอบโอบนิธิได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่า พี่โอบสู้ๆนะ ในคอมเมนต์ก็มีทั้งเพื่อนๆและพี่น้องคนสนิทในวงการหลายคนมากๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพระเอกหนุ่ม นอกจากนี้ใน ไอ จี Story ก็ได้โพสต์เพลงเศร้าและมีข้อความเขียนว่าอาจเป็นภาพทรงจำแต่แค่นี้แล้วกัน ด้านผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่เผยว่าเรื่องนี้ให้ทั้งคู่เป็นคนตอบเองดีกว่า แต่ใกล้ๆนี้ก็ยังไม่มีคิวออกอีเวนท์ที่ไหน ล่าสุดโซเชียลฮือฮาอีกครั้งใน ไอ จี at no private dot anymore ซึ่งเป็น ไอ จี รวมภาพถ่ายวิวจากกล้องฟิล์มของ โอบโอบนิธิและมีภาพหนึ่งที่โพสต์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาแต่จู่ๆมีการแก้ไขแคปชั่นว่า What you did was wrong and you did it ซึ่งแปลว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดและคุณยังทำมัน ทำเอาหลายๆคนคาดเดาไปว่าตั้งใจสื่อถึงใครหรือเปล่า